คนสบายดีตอนเช้ามื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพเจ้าของใส่เสื้อแขนยาวเด้อผู้ใดที่อยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่หนาวอยู่แต่ว่าหนาวบ่แห้งเด้อแต่ข่อยเป็นคนแบบขี้หนาวก็เลยใส่เสื้อแขนยาวมื้อนี้จะมาแนะนำงานพี่น้องเด้อมื้อนี้มีงานเข้ามาทั้งหกงานเลยเด้อพี่น้อง มาฟังกันเลยว่าจะมีงานอยู่แถวใดแด่เนาะงานที่หนึ่งนี่เป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือนนี่แม่หนึ่งหมื่นสามพันบาทถึง หมื่นสี่พัน บาทบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่ศรีนครินทร์ในบ้านนี่มีนายจ้างอยู่สามคนเด้อบ่มีสัตว์เลี้ยง และงานที่สองอันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนแม่หมื่นสามพัน บาทบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่กระทุ่มแบนเนาะในบ้านนี่มีนายจ้างอยู่สองคนมีแมวสองตัวเนาะลักษณะงานก็คือทำความสะอาดบ้านทั่วไปและซอย อ่าดูแลผู้สูงอายุนำเล็กน้อยขอคนที่เฮ็ดอาหารพื้นฐานได้ และงานที่สามอันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปอีกเนาะเงินเดือนแม่หมื่นสองพัน บาทบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่บางบัวทองหรือว่าอยู่นนทบุรีเด้อพี่น้อง ในบ้านนี่มีนายจ้างอยู่สี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะ และงานอ่าอันนี้เป็นงานที่สี่อันนี้เป็นงานแม่บ้านแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องไปกับ เงินเดือนแม่หมื่นห้าพัน บาทถึง หมื่นหกพัน บาทเลยเนาะบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่สุขุมวิทอ่าซอยสามนานา ในบ้านนี้มีนายจ้างอยู่สามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะเข้างานแปดโมงศูนย์นนาทีเลิกงาน สิบแปดโมงศูนย์นนาทีและงานที่ห้าอันนี้ก็เป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องไปกับเงินเดือนแม่หมื่นห้าพัน บาทบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่พระรามสองหรือว่าอยู่บางขุนเทียนเด้อพี่น้อง ในบ้านนี้มีนายจ้างอยู่สามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะและงานที่หกอันนี้เป็นงานอ่า แม่บ้านอยู่ชลบุรีเนาะในในบ้านนายจ้างนี่มีกันอยู่ หก คนเงินเดือนแม่เริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทสำหรับผู้ใดที่อยากได้งานอ่าใน หก งานนี้สามารถเข้ามากรอกใบสมัครกับทางบริษัทได้เลยเนาะอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์แปดสิบสองทับหนึ่งเด้อผู้ใดที่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นให้มาลงสถานีบางผลัดหรือว่าสถานีบางอ้อได้เลยเด้อสำหรับวันนี้อ้อนจะฝากงานไว้สำนี้เด้อมื้อหน้าจะมาบอกงานคือเก่าสำหรับมื้อนี้สบายดี